ไตรสรณคม พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยมปิสังฆังสรณังคาชามิตติยมปิพุทธังสรณังคาชามิตติยมปิธัมมังสรณังคาชามิตติยมปิสังฆังสรณังคาชามิ ไตรสรณคม พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยมปิสังฆังสรณังคาชามิตติยมปิพุทธังสรณังคาชามิตติยมปิธัมมังสรณังคาชามิตติยมปิสังฆังสรณังคาชามิ ไตรสรณคม พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยมปิสังฆังสรณังคาชามิตติยมปิพุทธังสรณังคาชามิตติยมปิธัมมังสรณังคาชามิตติยมปิสังฆังสรณังคาชา มิ